สวัสดีครับผมขอต้อนรับพี่ๆนานาทุกๆท่านเข้าสู่ Fishing Moshi กับ Channel ตัวลูกป่าเล็กๆครับผมเช่นเคยนะครับสำหรับในทริปวันหยุดสุดพิเศษนี่นะครับเกิดการพีคิวเล็กๆน้อยๆนะครับผมได้ปานานาทุกๆท่านเนี่ยมาเบ็ดป่ากันนะไม้แม่น้ำนะครับตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไปเบ็ดแบบหน้าดินหน้าดินเต็มระบบเลยหน้าหมายแม่น้ำแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนอ่ะฝนตกหำที่บ้านนะครับหนักขนาดเลยเนาะเป็นช่วงตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมาก็เลยทำให้น้ำมันนองขนาดก็เลยมีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยครับผมในทริปนี้เนี่ยเราจะมาเบ็ดปลากดกันโดยใจเบ็ดแค่สามหลังนะครับผมในทริปนี้ได้เดินทางมากับน้องเอสปราจีน อยู่ด้านนี้เลย
สวัสดีครับผม
ซึ่งวันนี้เนี่ยอุตส่าห์เตรียมเบ็ดมาดูครับ
ติดพูดตรงนั้น
สิบฟุตทั้งนั้นเลยคือกะว่าลงหน้าดินแน่นอนอะร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็นว่าต้องมาเปลี่ยนครัวเปลี่ยนอย่างเอามาเป็นชุดปลากดเนาะอ่าเพื่อมาลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะพานานาเนี่ยไปดูบรรยากาศโดยรอบๆของที่หมายนี่นะครับเป็นหมายใหม่ที่เราเคยมาเป็นเตื้อแรกเหมือนกันนะครับผมว่าจะเป็นสภาพไหนนะไปดูกันครับ
มา ไปครับผม
นี่ครับนะนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบๆนะครับหมายตัวนี้นะครับก็คือหมายฝายสันต้นมือนะครับที่เรามาจอมปรากฏกันตัวแล้วแล้วเราตาปามตะเขียวกันไปเนาะ ตอนนี้ได้ย้ายลงมาตรงหลุมเพนะครับพอตอนนี้นะครับนะนะเนี่ยโอ้ค่อนข้างจะลำบากเลยครับคือว่ามันเฉียงแบบโอ้สี่สิบห้าองศาไปเลยนะครับผมถ้าได้ป่าก็ต้องกระดุกกระดุกกระดุกขึ้นมาบนเพเนาะลงไปเอาก็บ่ได้นะฮะแต่ว่าตีนนี่งามขนาดเนาะโอ้ เป็นบรรยากาศที่ใหม่ๆที่เราเคยมากันเลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเข้าตางข้างๆของทางฝ่ายนะฮะนี่จะเป็นที่นาของชาวบ้านเปิ้ลนะครับผมนอกจากน้องเอสแล้วก็มาตัวบัดแต่งเต้าครับ
ยอดเลย
สวัสดีค่ะ
อืมฉายาบัดแต่งเต้าผู้เฝ้าขนม
วันนี้มาได้กินขนมละ
นี่ยังอ่ะ
เพราะว่าเชิงมาซื้อขนมเฮ้อ
อ๋อ วันนี้จะเอากับคนหลังครับนี่มีของน้องเอสของผมและของบัดแตงนะสองการท่านนี่บัดได้ใจนะครับตอนนี้เราจะต้องทำการใส่เหยื่อกันก่อนครับจะใช้เป็นเหยื่อมักธรรมดาครับหาซื้อได้จากร้านค้าทั่วๆไปเนาะออกจะเหม็นๆหน่อยนะ
เหม็นปังเลยนะ
เออใส่นี่แหละดีโอ้กินนี่แหละสุดยอดมันมีสองกระปุกก่อนเอากระปุกปุ้นกัน ใส่
กินสุดยอด
กินมาดามหอมชื่นใจเลยเหรอกินมาดามหอมชื่นใจเลยครับนะนะสายเมนทุกท่าน
นะขอเอาขอหน่อยมาเลย
เฮ้ย สำหรับการเซตชุดที่เราจะมาตกกับวันนี้นะครับพอใส่ตะกั่วหลวงๆหน่อยแล้วก็จักชิ่งยาว ประมาณศอกหนึ่งนะครับใส่ตะขอธรรมดาครับเบอร์ประมาณเจ็ดแล้วก็แปดนะครับเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าป่าตัวนี้จะมีขนาดไหนเนาะ เอ็ด เหม็นเงาเฮ้ยเอ็ดป่ะ อ้ายเหม็นเงา
ไม่นี่ยังปรากฏยังกินครับ
อ่ะหน่ะหมอ โอ้ย เหม็นแบบขั้นเทพอะโคตรเหม็นอะ
ยิ่งกว่าพันปีอะ
ยิ่งกว่าพันปีอะ เมื่อทุกอย่างเตรียมการเสร็จแล้วครับนะนะถึงคิวเฮาละเราต้องขว้างกันเลยมา
ไป
เริ่มเริ่มกันเลยเริ่มกันเลยผมจะลองก่อนแล้วเด้อแน่นอนครับว่าผมรู้เหมือนกันนะครับ
ไปไป
ว่าปืนนี่มันมีอย่างเนาะถ้าเกิดว่า อ่ามันติดมันขำเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับ อย่าไปพูดถึงมันครับผมมาเราลองดูกันว่ามันจะเป็นสภาพไหนนะ เฮ้ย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 จุ๊บกันเฮ้ยลงละตุ้ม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 ไปสักนึงโอเคตึงตั้งเอาไว้เบาๆอย่าไปขี้โม้ไหนนะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับที่เหลือก็กินข้าวแล้วก็รอ เป็นยังรอดแล้วก็
เจ้ามันเป็นยังค่ะ
ให้แบบเท้าแม่งรู้เรื่อง
<laughs>
เออเหยื่อมันนักอยู่
อย่างเดียว
เอาเออ เอา เออ โอ้เรื่องเล็กตัวนี้เรื่องโอ
เออ้
What the f อ่ะก็งงงงเลยโอ้ เฮ้ย
ตุ๊กเก้า
โอ้ยปลางูปุ๊บปุ๊บปุ๊บงับเลยอ่ะ
บรรยากาศ จะเป็นมาที่นี้เป็น ห้วยจุนุหรือไม่
กูจะนุกไปยังไงบระบระบระ สบระ
ต้นมันออกไปต่างประเทศไปตัว กูกูกูเป็นอย่างไปเลยนะกูอย่างว่าพันเวอร์พัน อย่างมันพันเวอร์พันว่าอย่าง เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอา เยอะเยอะเลย เหนื่อยจริงหมุบไปเลย
อะไรไปนั่งเฝ้าเลย ไอ้น้อย
ฮะ
นั่งเฝ้าเลย
ผมไปผมไป
เลย
อืม
กระดิ่งดังฮะ
อืม อืม หล่นใส่ดีก้า
ของผมคำละทำใจมัดใหม่
ขอเกาไอ้มีฮะ
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> ได้เสยเลยอะ
ไซส์ไหนวะเนี่ย
ได้เสยเลยเลยครับ
ของของผมขำของผมขำ
นี่
ขำแต้เลย
คำปักคำคอ ไปแล้วตอนแรก แต่ซ้ายมันใกล้แบบ
น้อยไปหน่อย
ให้ไปหน่อย
แต่ฟังปล่อยเถอะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะติดเดี๋ยวจะแตกหมู่ เดี๋ยวใส่เอาใส่ถังไปก่อนครับนะนะประมาณตัวแรก
น้อยน้อยน้อยเออของพี่หญิงเว้ย
เจ้าของไปหญิงบนกระดิ่งเฮาเนี่ยนะ
เอาเลย
อืมอืมได้ตัว ได้ตัว ได้ตัว อืออือ อืออือ อือหอยเต้าหอยเต้า อือหอยเต้าเว้ยว่ามากำนะลูก ว้า เป็นยังไงเอาละ เอาละงานเข้าแล้วเอ้ยปวดหาพ่อแม่ไม่ได้ตั้งมึงเลย นี่ครับ ของมาแตงเต้าครับผม ไซส์งามๆปรากฏ ว้าว ตัวนี้กินค่อนข้างจะเทินๆหน่อยอะไร
โอ้ยหอย
ตอนนี้เอ็ดกำลังแย่ละ อ่ากำลังไปเอาผ้ามาไม่ได้อ่ะ
อ๋อปักน้อยเดียวนั้นเนี่ย
โอ้เลือดเบอร์เลือดเบอร์ไว้ปวดขนาดเนี้ย
ปวด
อ๋อเอ็ด ปลาเข้าในเล็บกะว่าได
ปักเข้าในช่องเล็บเลยครับ
โอ้โหเอาเรื่องหน่อยเนยนะปวดขึ้นหุ่งเว้ย นะครับระวังตัวนะครับผมสำหรับการเอาปลากดเนาะ ยิ่งน้อยพีชยิ่งเจ็บ นะถ้าอีเลยละ ตกข้างนี่ก็มี เอ๊ะเอาเอาลงตำมันจะมามามาตำเลย
เหรอ
กินแล้วเหรอ กินไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เอาลง
อ่านั่นนั่นนั่น
เอาเอาเอาลงตำ
พี่หญิงย้อนแล้ว
เอาแล้วเลยโดนแล้วน่ะตีแล้วน่ะ
เหรอ
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตีแล้ว ตีดอก
เออ
ต้องขยับทางเข้าตาเราฝ่ายรับไปเรื่อยๆน้อยหน่อย
หญิง
ตัวเลยตัวมา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอาเลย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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ
เออ ว่าไดว่าไดลูก มีก็ เออสองรอบแล้วเนอะเฮานะ ว่าไดลูกมันมีกะ
เนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ของเปล่า
เอาเปลี่ยนดีกว่า
เอ๋
เอ็ดเอ็ด ใส่เล่เออว่าไดโอ้มีไซกะเอ็ดว่าไดว่าได
อ่า ได้
โอ้ เอาเรื่องเฮ้ย ตัวนี้จะโดนมืออยู่อ่ะ
เมาละดาบแปดเลย ไม่
ฮะเนี่ยผ้า
คนมือเหนียวครับเอาผ้าฮื้อมาเอานะนะ คนมือเหนียว ปลาจีน
ตึงตึงมาดิปาก
ดูวะ
กดน้อยใช้เงินเงิน
อ่าไซส์สวยๆอยู่
เอาเอาเอา
เบาเอ็ดเบา มันจะไวเบอร์นะเบอร์นะเลยบอก เฮ้ย เดี๋ยวปากเดือดเต้านะ เต้าอยู่บนอยู่ลุ่มได้หมดอ่ะ ที่กี่เนี่ยจะให้กัน
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
โอ้ โหกี่ไอ้เงาโอ้โห
ร้องขนาด
โอ้ครับนะนะ ตัวนี้กลิ่นแห้งขนาดโคตรใหญ่เลย ปรากฏเหลืองเส้นงามฝ่าไม้เดียวหมูบ โอ้สุดยอดสุดยอดตัวนี้ ไอ้ การแบบมูบลงไปเลยอะ กัดมูบลงไปเลย กัดมูบลงไปเลย มัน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  มามาน้องโอ้มาปี้ดีห้องมันถึงปี้ถึงน้อง ซื้อลงไปนิดๆอ่ะ
โอ้โอ้
เอสเอสเอสบุยเอสบุยเอสบุย
พับละ ไม่อ่ะ
ได้หรอ
เออ
ตี
เออหล่นหล่นมาจากเหง
หำ
เนี่ยครับประเดี๋ยวนี้เสี่ยงไปห้าแกนแล้วนะ เดี๋ยวนะ เอาเรื่องขนาดเฮ้ย ทึกทึกทึก มา
เอาเลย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 
แน่มาแน่มาแน่เดี๋ยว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 
อันน้อยอันน้อยของอันน้อย
รอรอก่อนอ้วน เอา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 
เออ
บอกหัวบอก อืม ตัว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  ตัวตัวตัว
ตีแล้วเนี่ยตีแล้วตีแล้ว
เอาเอาเอาติดแล้วติดแล้วติดแล้ว เออเออ สามรอบได้สักรอบ ไปโจฮะ งานนะ ด้วงมีไหมลูก หาลูก ทำไมไม่ได้อ้าว
โอ้โหค่ะ
หัว ไอ้พัดเป้าผู้เฝ้าขนม กินดีๆทั้งนั้นนะคุณตัวเพราะว่าการมาแข่งไว้
เนี่ย
เอาเลย
เอาเลย
เอาโอ้
โอ้ย
ย
เต้ามาเอาอ่ะมันเมาทางหูกไงเมาทางหูกไง
เอาเบ็ดเปิ้ลเหรอ เบ็ดเปิ้ลกะ ก็ได้ว่าเบ็ดเปิ้ลกันกลาง
โอ้ยฟ้า
เนี่ยเจ้าพวกเนี่ยสวยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเอาผ้ามา
เมาโซฟี่กันอยู่ โอ้คนเหลืองไส้งามๆ ตัวนี้กี่ของบะแตงนะแต่บะแตงเมาทางหูก มันก็เลยต้องเป็นหน้าที่ผม ที่ในการซับมัน นี่มันอินโทรเหมือนของน้าตีนะ ดูครับดู
ฟังเสียงฟังเสียงใกล้ๆฟังเสียงใกล้ๆ
ฟังฟังครับฟัง ห้องเลย
<laughs>
ห้อง ห้องดิ เออเออมาห้องเลยเว้ยเออมันห้องอยู่ ว้าว เล่นกี่เล่นใหญ่ขึ้นตีครับนะนะ เอาไปเนอะ เอ็ด สวยสันด้วย สันออกไม่ได้
เนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ยมันมันมันต้องแบบเอ๊ะเอามาอันนี้มา
ออกไม่ได้
อ่ะมันต้องเอ๊ะ
มัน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 ปะน้องของปาปี้ก็เป็นคนดีอ๋อมันเป็นปี้เป็นน้องที่ตา มันเป็นปึ้งอะครับ ปึ้งเหรอ เนี่ยเนี่ยเป็นนี่แล้วก็มันก็ลดลงไปกับครับ อ๋อถือว่าไปเลยคำเชื่อขนาดเด้อ
โอ้
เอาเอาก็แล้วนี่มันเป็นพ่อ อ๋อ เป็นสีเนาะ นายข้าวแล้วมาที่แล้ว ครับ
ไม่เอานะ
ตอนตอนที่นะครับเนาะนั่น
ไอ้น้องไอ้น้องนั่นน่ะ
ใช่กันใช่กัน โอ
เนี่ยไอ้อ้ยากจะไปช่วย
แกเว้ย กว้างมาเดียวเนี่ยเอ๊ะ หินโดนที่ดีมันน่ะ อันนั้นเต้ามึงเมาเล่นโทรศัพท์ไง ต้องทำหน้า
แล้วไปไปงานทำไมมันได้สักทีอ่ะ
นี่ครับนะ ปรากฏน้อยแซงงามๆเอ๊ะขวางไปกำเดียวผมได้ได้ละ เบ๊ของบะแตง แต่บะแตงเต้าก็มาเล่นโทรศัพท์ สม สม โห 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 ไหนลูกขึ้นหลัวแล้วลูก อยู่เขาปากไว้เนี่ย เอาละครับ หน้าประเดี๋ยวนี้นะ เอาความเบรกกลับมาได้เมินพอสมควรแล้วครับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้แล้วนะ อ๋อเริ่มมีอย่างแปลกๆเกิดขึ้นครับอย่างเช่นโดนป่าใหญ่พ่องเอ็ดก็อะไรลงไปเล่นน้ำก็มีเนาะ แล้วประเดี๋ยวนี้นะครับสังเกตมาแล้วเนาะก็คือว่า อ่าป่ากินครับแต่ว่าขำขนาดเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดขว้างจับเนี่ยอย่างไม้ตะกี้นะถ้าเขาขว้างจับโมงนะคือกำเดียวไปได้ก็กินละแต่ถ้าขว้างไปจับโมงนะรอไปเกือบชั่วโมงก็มาเอาพอเอ็ดนะครับ ปลากับปลาเรื่องปลาลาว
เอ็ด
ไง
อ้าวปวด เอ็ดเอ็ดอันตรายเว้ยเฮ้ย เข้าใจคำว่าอันตรายบ่ วู้ขำมันแล้วเฮ้ย
ให้มันได้งี้สิให้ตายเถอะซาร่า
เอ็ดเอ็ด
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ห้ามกำห้ามกำทอดไปเดี๋ยวมันรุด
เออ ขำน้อยเอ็ดเฮ้ย ไอ้หยังเหนือ เด็กก็ขำให้แล้ว ว้าว เออ ก็หาขว้างประเดี๋ยวเนี้ย เออ แล้วนะครับหน้าตอนนี้ก็เตี้ยงวันแล้วครับนะนะณช่วงเวลาประเดี๋ยวนี้เราต้องทำการย้ายตี้กันแล้วครับสำหรับหมายตี้ที่เรามาลงเมื่อแต่เจ้านะครับผมตรงลุ่มฝ่ายสันต้นมือถือว่าดีเลยเพราะว่าป่าเข้านะครับแล้วก็มีป่าใหญ่กินสองสามเตื้อก่อนนะแต่ว่า
มันมีแต่ว่าครับ
มันขำ
แต่เจ้าแต่เจ้าจำได้ดีเนาะมันมาขำเนาะ
มันบักขำอ่ะหรือว่ามันขำนี่ไม่ใช่ตลกนะครับคือมันติดโคติดอย่างมุกแปดเก้าสิบแกนที่เสี่ยงไปนะครับผมแล้วก็ตะกั่วใหญ่ที่ผมเอาซื้อมานะมันแกนละสิบบาทเนาะผมก็บอกเขามีตังค์แล้วนะครับยาที่นานาได้หันในบัญชีไปเนาะในบัญชีผมนะไม่มีแต่อ้าครับผมก็ไปใจเอาตังค์ไหนมาซื้อตะกั่วละก็เลยว่าจะลองย้ายขึ้นไปตางบนครับไปหน้าฝายเพราะว่าหน้าฝายนี่ดูแล้วมีคนมาตอดแหบ่อยมีคนมาตอดแหมาอ่าใส่ข่ายใส่อย่างบ่อยมันเป็นมันไม้เมื่อยถ้าจะบอกค่อยมีฮะเดี๋ยวเราลองย้ายไปจุดตะบนกันเนาะ
ป่าก็จะไปหวังนักนะครับเนาะ
ต้องหวังนักนะครับตะบนนะตะบนนี่ต้องหวังนักครับไปแต่ขอแค่มันแบบสวยตะกั่วพอแล้ว
<laughs> ไปไปครับผม ไปไป
ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองลงเบ็ดดูนะครับสลับเตือนแล้วเนี่ยมันร่วมป้นเดี๋ยวนี้เราจะคือมาลองที่โบนี่นะครับมาลองดูว่ามันจะกินจัดอย่างลูกมุ่นก่อแต่ตะโบนี่รับรองว่าบักคำแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วไปลองกันเลยครับไป และแล้วนะครับณตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของทริปนี้แล้วครับผมสำหรับในทริปนี้อาจจะออกไวๆไปหน่อยนะครับในในช่วงบ่ายๆนี่ไอ้เต้าเขาได้ติดธุระครับต้องไปส่งน้องพรไปประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนฮะก็เลยมาได้ไปเบ็ดป่าต่อในช่วงตอนท่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะพานาเนี่ยไปดูผลงานนะครับผมสำหรับในทริปนี้ก่อนนะมันอาจจะไม่ได้นักมากมายนะครับผมแต่ว่าว่ามันคุ้มนะครับสำหรับการออกไปเยือนทริปนี้นะนี่นี่คือผลงานรวมของเขาครับ กำลังทำกันเลยนี่ปลากดไซส์งามๆไข่ต้องตัวเลยเหรอโอ้นะ
ไข่เต็มต้องทุกตัวครับ อันนี้ก็ไข่
โอ้นี่ตัวใหญ่เลย
อันอันอันนี้ก็ไข่
นี่ครับตัวนี้ใหญ่มาก
นี่ก็
นี่ก็เป็นปลากดน้อยไซส์งามๆนี่นี่ ไซส์โมนี่กันครับ นี่สำหรับทริปนี้เป็นไงพ่อเอส
บันเทิงครับผม ถ้าแบบมันติดปิ้งมาไอ้ก็ประชุมน้องพรนะป้า ทั้งวันนะบอกเลย
ช่วงเมื่อเช้าเนาะที่หมายฮะนะถ้ามันบัดติดที่ว่ามันขำโคขำเกินบ่
แม่ครับคำเกินมีตะกัวเป็นซาวกว่าเสี่ยงเป็นซาว
ซึ่งสุดท้ายนี่นะครับผมกับน้องเอสเนี่ยก็ต้องขอลาจากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมในทริปหน้านี่ครับก็จะออกไปแสวงหาไม้ใหม่ๆนะครับผมหาจุดที่แปลกๆเบ็ดป่าให้กับนานาได้รับชมกันแน่นอนนะครับผมสำหรับทริปนี้เนี่ยผมกับน้องเอสก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วให้พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับผมในทริปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
แล้วพบกันใหม่ครับผม
บ๊ายบาย
อย่างน้อยเขาก็แตกแล้วอ่ะใช่สิ